สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้ มื้อนี้มาหว่านข้าวค่ะ คุณพ่อใหญ่อุดมัน
มันครับ
นี่นะคะ คนงานมาหว่านข้าวนะคะ มีแตะปูลำสันใหญ่
ทีมงานเสมอหมู่
เสมอมือ
มีคนอุดมสมบูรณ์
มีแต่คนอุดมสมบูรณ์ไปตาเขาออกนอดี
มันก็คือกันกับเขาก็คือกันกับคนนี่แหละคนมาหว่านนี่แหละ
ไปตาหน่วยตรงดีเขา
งานไงได้รถใส่รถไถสองคันเลย
ใส่รถใส่สองคัน เฒ่าแก่อูดเนาะ นี่ <laughs> พ่ออูดมาถางหน้าก่อน มันหก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หน้าเกือบสิหกสิห้างแล้ว บ่ได้เห็นหน้าจักเทื่อ
พุ่นค่ะ รถไถสองคัน ปั่นอยู่หว่านแถวหนึ่งก่อนค่ะ อีกแถวหนึ่งบ่ทันได้หว่าน
ยากยากครับ ปีนี้เฮ็ดยาก
ก็ประมาณ 8 ไร่เนาะค่ะนี่ แถวนี้ ประมาณ 8 ไร่ค่ะ น้ำเป็นทะเลเลยพี่น้องเอ้ย จะได้กินบ่ สู้ๆ ทางออกมันหก
หน้าจังซี่เฮ็ดยาก
เฮ็ดยาก หน้าแบบใดจังเฮ็ดง่าย
หน้าผมแล้วเฮ็ดง่ายเนาะ
<laughs> มาถึงหว่านเลยเต้ ต้องมาแต่เช้าๆ ถ้าหน้าผงมาหว่านก่อนอัน รอรถปั่นก่อนค่ะ จังสิได้หว่าน
ไปให้เขาเบิ่งให้เจ้าอื่นนำแน่ เจ้าอื่นเขาจะว่าสิ
ทางอื่นเขาจะว่าเขาสิถอกแล้วนี่ เขาสิได้กินน่ะ ทางนี้ยังบ่ทันได้หว่าน
เขาเลย
<laughs> เอ้ย ตาได้กินบ่บุ อีกแถวหนึ่งก็บ่ทันได้หว่าน หว่านแต่ละแถวก่อน บ่มีคนสูบน้ำให้
หว่านพร้อมกันสองอันบ่ได้ บ่มีบ่อนสูบน้ำ
แม่น รถไถสองคันค่ะ พู้นไกลๆ พู้น
รู้แล้วสิเอารถแท็กมาบ่ล่ะ
เอามาอยู่ เอามาสูบน้ำ
ล้อเหล็กนะ
โอ้ ล้อเหล็กเนาะ บ่ได้ เพิ่นสิไปลงหม่องใดถ้าบ่เอาล้อเหล็กมา ข้อยคิดว่าเขาบ่เอามาแท้ หลงแท้ละนี่
บ่อนใดมันต่ำ วางนี่บ่ต่ำเลย
บ่ต่ำหรอก มันจะไปต่ำ
เพราะแม่นสิได้ขี่รถไปเอาล้อมาใหม่ติ
โอ้ย ของกูเลยเนาะ 4,000 อยู่เจ้ามาสิ ต้องคู่บ่จ่ายอะ เดี๋ยวมันจะ
หน้าอยู่บ้านโนนสวนเนาะ น้ำหนองใส่ไปปั่นทะเล
หญ้าคือสิบ่มีเนาะ แต่ว่าปั่นได้ดีแน่อยู่ ถ้าน้ำหลายกว่านี้นี่ปั่นยาก แต่ทั้งเทิงนี่ถ้าแม่นให้เทิงนี่สิพอดีเลยน้ำ
แบกสูบเพราะอย่างนั้นมันสูบช่วยกัน
สองนิ้วเองเนาะ ได้กินบ่น้ำไหล
น้ำหลายแห้ง
จ้า
อู้นกแม่
เออนกกระ
บ่ไปหาจับปลาแน่บ่แม่นมีปลาติ
ปลาอยู่ไส
ปลาน้ำเพิ่นปั่นนี่แล้วเนาะ
ย่ำที่ป่า
คนงานขาวัน ต้องรอให้อันนี้ก่อน
ตอนนี้มันไถนา
รอให้เพิ่นปั่นแล้วก่อนจังสิได้หว่าน
แน่นอนแน่นอน
อันนี้กกอีหยังก่อ ฮะ
มุงมัง
ต้นบักมัง
มุงมัง
ต้นบักมังตั้งแต่ข่อยเกิดมาข่อยก็เห็นเลยนี่ต้นนี้
เอาตัวกัน
ฮะ
เอารถตัวเจ้า
เออแต่กี้เนาะพ่อแม่เพิ่นพามานอนนาข่อยก็เห็นเลยต้นนี้ แต่ก่อนนี่สิ ได้อัน แต่สมัยแต่กี้เพิ่นมานอนนาดำนา ก็เห็นต้นมังนี่เกิดเลย ดนอยู่นี่หลายปีอยู่นี่ต้นมังต้นนี้ 50-60 ปีแล้วนี่ นี่นะคะรถไถ2 คัน ไปตาแลนจับปลาดีแท้นี่ปลาบ่มีติ รถไถกับแพงพี่น้องเอ้ยทั้งรถไถทั้งค่าน้ำมันลงทุนหลายชาวนา ค่าปุ๋ยก็ขึ้น ปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพง ปุ๋ยก็กระสอบ ละพันกว่าละซุมื้อนี้ เอาดีๆเด้อดีๆเด้ออย่าให้มียาหน้าคอยนั่น บักโจกก็บ่ได้มาซ้ำหรอวะบ่มีคนเอาบักโจก <laughs> เอาบักโจกมากลแจเนี่ยเป็นหยัง <laughs> ฮะ รถลุงติ แบกเขาใส่กันก่อนเป็นหยังนั่นโอ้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  <laughs> คนงานข่อยมีแต่ผู้อวบๆได้คนงานข่อยนี่
นี่ล่ะมันเอามัน
เขาว่าจะเกิดดี <laughs> นอสิยาวไว้ติ
โอ้ย
แล้วกว่า
ไปตาติดลมดีคนงาน
ไอ้แจ๊บมึงสิใส่รองเท้าว่านเขามัน
โอ้ยยกบ่ขึ้นข่อยเห็นแล้วข่อยไปอันนั้นข่อยลงไปวันอันหอย ยกขาก็บ่ขึ้นโอ้ยบ่เอาหัวมันดอกถอดทิ่มนี่ก่อน
ตกแล้ว
มันสิตกใส่น้ำมันสิยาก <laughs> หนัก เอาไปย้ายไว้ค่ะใส่เข่าไหล หน้าวานบ่คือหน้าดำ ตกตกตก ตกข่อยว่าสิตกแล้วน่ะนะ
สั่งบ่เปลี่ยน
นักแล้วเขาแช่น้ำเนาะ ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดนาครับพ่ออุ่น
ก็ได้ยังกินข้าว
ลาบงัวอันนั้นคนกินข้าวละตี คนไถไหม
บ่ทันกินแล้ว
เออลาบเอาถั่วมีดูตัวเฮ็ดเอานั่นก้อย
อิหยังกินได้อยู่นั่น
เออผัดก็มี
บ่ยากเนาะกำลังเอาเขาลง
เด้อันแก้วคนแก้วเอาเลยแล้วก็ซอยเขากินไปว่ะ
หน้าหน่อยเพิ่น3 ไร่ 4 ไร่นี่แหละ
มาเห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
มาเฮ็ดหน้า
มาได้ลำบาก
ยังคือสิเมื่อยไว้แต่แบกเขาตรงเดียว ไอ้ตลอดบ่ล่ะผัวข่อย ฮะ เอาเทียสิลงอันนั้นเด้เทียสิลงน้ำบ่ทันได้ลงน้ำได้นี่ถ้าลงน้ำนี่สิขนาดใด
ดีนะที่บ่ได้แบกเขาไปใหญ่ แบกเขาไปใหญ่จังกว่านี้
ถ้าได้แบกก็ยายแห่งแต่จัง
นั่นเก็บให้หน้าเลยเก็บพูด เป็นสนาม
อันนี้เขาก็จะเอาหน้าเดียวไปเลย
หน้าเดียวไปเลยแล้วเดียวเทียเดียวจบแววได้บ่ล่ะ
ได้ เขากินอยู่แล้ว เขากินอยู่แล้ว
เขาเก่ง
มือเราย้ายซองหม่องเลยเหรอเรามีหูเขียนการอยู่
เขากินอยู่แล้ว
เตรียมข้าวเตรียมน้ำมากินพร้อมยันว่า บ่แล้วง่ายก็กินมาแตะบ้านนี่ล่ะค่ะกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงยันเนี่ย ลุงสิมาหอดง่ายบ่ได้ติดเหล็กมาบ่น้อลงน้ำนี่
ผู้บ่ต่างมา
เออไว้ขี้คูบตามาตั้งไว้เลยเพราะว่าบ่มีเวลาสูบอย่างแท้เพิ่นก็สูบเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนาะมื้ออื่นมื้อหลังก็
ไฟมืด
ดังไฟเฮ็ดหยัง
ดังไฟอ่ะขาหมดขาแม่งอยู่นี่
โอ้ยมันควร
โอ้ยเจ้าสินอนอยู่นี่
คนมาหน้าได้ไหม
โอ้
คนมาหน้า
เอามาง หนึ่งขึ้นซีนค่ะนี่
ใส่พื้นอยู่ใส่ป่ะ งามไหม ใหญ่
จะเสียมาดังอีหยัง
เงาไหมเงาไหม
บ่ต้องดังดอกบ่ต้องดังดอกมันอันนั้น
ไม่เขา
ไม่เข้าเขาเออ
โอ้ยเขาพ่อใหม่อยู่ติ
เอาฝ่าพยันใหม่เขาเนาะ
มันมีแนวกีบ่
บ่มีดอกจะสิหยังกี
กี
เนี่ยกับปูนี่คือนี่
ใส่กับปูอยู่
มาเขามาหากินกับผม
เออ
น่าเด็กกระสุนไปหวานโตน่ะ
เอามาทุบได้
ด้วยน่ะ
ไม่พูดแล้ว
บ่เอาเตาหน่อยมานะ
จะเสียมาเฮ็ดอีหยัง
ว่านจักหน่อยนี่ก็แล้วตัวนี้
เออวานเที่ยเดียวนี่ก็เขาปั้นแล้วนี่ก็วาน
ก็โดนเด็กคันว่านก็พอ2 ชั่วโมง
ปะซ้อนแล้วก็เอาเตาหน่อยเตาสิ่งแล้วมาทานมีแต่ทีมงานเนาะไม่ใช่อยู่ติ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ผม